สวัสดีค่ะ วันนี้นานาจะพาทุกท่านนะคะ มาช่วยกัน แยกต้นไม้มงคลนะคะ เอามาปลูกทิศไหนดีของบ้านที่จะเสริมสิริมงคลนะคะ อันนี้เราปลูก ไม่ได้จัดไว้ในกระถาง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา แยกต้นเงินไหลมานะคะ เงินแยกมาใส่กระถางวางไว้ ประดับบ้านตรงทิศไหนดีที่เป็นเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ อันนี้เราปลูกไว้ในข้างๆต้นมะพร้าว ก็วันนี้ก็มีอยากจะเอามาหยิบใส่กระถางนะคะ ปลูกในกระถาง แล้วก็จัดวางให้สวยงามใหม่นะคะ
ถ่ายตอนที่หน้าตัด
เราก็เลือกลำต้นที่ดูไม่แก่และก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ ตัดมาปลูกง่ายนะคะ เงินไหลมา เราก็เลือก แล้วก็ตัดใช้มีดคมหน่อยนะคะ ตัดมาแล้วตัดรากทิ้ง
ถ่ายเอา
วันนี้เราจะปลูกสองกระถางนะคะ เพื่อมาวางหน้าหน้าบ้านของเรา เราเลือกอีกลำต้นหนึ่งที่ดูพอเหมาะแล้วก็กำลังงามนะคะ
ลูกมัน สวย
เอาต้นนี้แล้วกันนะคะ อีกต้นหนึ่ง ตัดมาเลย
ไม่ค่อยงามเท่าไหร่สอง
ได้มาแล้วนะคะ สองต้นกำลังงามเลยละ อันนี้กระถางที่เราเตรียมไว้ก็เป็นสีมงคลนะคะ สีออกส้มๆสวยๆ มันจะได้ตัดกับต้นที่ปลูกไว้เดิมนะคะ อันนี้เราเตรียมดินไว้แล้ว รดน้ำไว้ค้างไว้หนึ่งคืนนะคะ ต้นเงินไหลมานี่ปลูกง่ายขึ้นง่ายแล้วก็อยู่นานมากเลยนะคะ การปลูกก็ปักชำลงไปเลยจากกิ่งที่เราตัดมา ไม่ต้องลึกมากนะคะ
ใส่เมล็ดเลย ได้ไม้ประดับหน้าบ้านสวยๆละ เหมาะใช้นิดนึง ไม่ต้องไม่ต้องใช้เห็นรองเท้านะ เราก็เพิ่มความสวยด้วยอันนี้ ประดับคู่กัน ก็ผัก